เด็กที่อยู่ใน Gen Z ถือว่าเป็นเป็นใหญ่ เขาว่ามีเกิดอยู่ระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงระหว่างพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจนถึงสองพัน สิบสองเนี่ยเป็นเป็นเด็กที่เกิดในยุคนี้อยู่ในช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงที่เจอวิกฤตเยอะอย่างเช่นเกิดโควิดปัญหาต่างๆการเปลี่ยนผ่านระหว่างโซเชียลหรือระบบการเรียนการสื่อสารต่างๆมากมายเป็นช่วง disrupt ระบบการทำงานซึ่งเด็ก ยุคนี้เขาเรียกว่าหนึ่งมีนิสัยเฉพาะเขาบอกว่า เป็นรักอิสระ มั่นใจในตัวเองสูงสองใจร้อนสามก็เรียกว่า เป็นคนติดโลกโซเชียลหรือติดออนไลน์ติดออนไลน์สี่ก็คือ เป็นคนใจกว้างพอสมควรเหมือนกับ ให้ ก็ต่างคิดเหมือนกับเป็นฟรีฟรีสไตล์อย่างเช่นการจะนับถือศาสนาอะไรจะเรื่องพงเรื่องเพศเนี่ยถือว่าไม่ไม่ยึดติดคือว่าใจกว้าง และห้าก็คือใส่ใจเกี่ยวกับ สังคมหรือเกี่ยวกับ เสรีภาพประมาณนั้น หกก็คือเน้น การปฏิบัติไม่ใช่ทฤษฎีเลยนะ แปดก็เจ็ดก็คือทำงานเป็นทีมชอบทำงานเป็นทีม แปดก็คือรักษาสุขภาพทางกายและใจเป็นเป็นหลักเก้าก็คือเป็นคนคิดต่างอย่างเช่นในองค์กรต่างๆนี้เขาเรียกว่าเก้าลักษณะพิเศษของ คน Gen Z นะครับ Gen Z ซึ่งหลายคนอย่างเช่นงานวิจัยของ ประเทศอเมริกาและประเทศไทยเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งไม่อยากจะรับ คนกลุ่มนี้เขาทำงานสองก็คือกลุ่มเดียวกันเองก็ไม่อยากจะทำเพราะเขาบอกหาเป็นคนขี้เกียจประมาณนี้ นี่คือปัญหาของเด็กในยุค เจน Gen Z คือพศ คนที่เกิดพศสี่สิบจนถึงพศ ห้าสิบห้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะสถาบัน Pojacademy เราคิดต่างตรงนี้ว่าคนเราเนี่ยมันมันมันจะมี ก็ว่าที่ นิสัยเปลี่ยนก็ว่าโมเดลนี่สำคัญ คนเรามันมีเจ็ดโมเดลแต่ละโมเดลไม่เหมือนกันเพราะนั้น ใน Gen Z มันก็จะมีอยู่เจ็ดโมเดลอย่างเช่นโมเดลหนึ่ง นิสัยเป็นยังไงมันก็จะมีของมันโมเดลสองโมเดลสามโมเดลสี่โมเดลห้า สองก็สองก็คือลักษณะของการเข้าร่วมทำงานเนี่ยสำคัญ มิติเวลาที่เราเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปหนึ่งเป็นคนไม่ยอมรับหรือเข้าไปแล้วคนรับหรือรับมันแต่คนชอบไม่ชอบนี่คือสำคัญ เพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาเด็กนี้ได้โดยหนึ่งให้น้องไปค้นหาว่าตัวเองใน Gen Z เนี่ยตัวเองคือคนโมเดลอะไร สอง มิติเวลาที่เราก็ไปทำไปจอยเนี่ยสำคัญนี่คือการแก้ปัญหา ที่เขาหาว่าเรา เป็นคนไม่รับผิดชอบไม่มีความอดทนอะไรต่างๆหรือคนประมาณประเนินว่าหนึ่งไปเป็นคนไม่มีความกตัญญูหรือเป็นคนคิดอะไรที่แหวกแนวนี่คือปัญหา ที่เรานี่ทางแก้ปัญหารอดก็คือค้นหาโมเดลเราคือคุณโมเดลสองคือมิติเวลานี่คือสำ